เมื่อกล่าวถึงคำว่าไทเก๊ก หลายคนคงนึกถึงภาพของผู้สูงอายุกำลังออกลีลาท่ารำนั่นก็นับว่าถูกส่วนหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว การฝึกไทเก๊กนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้น ไทเก๊กสามารถฝึกได้ทุกเพศ ทุกวัย โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว เป็นกลุ่มบุคคลที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด ผู้คนโดยมากมักจะหันมาฝึกไทเก๊กเมื่อยามชรา ในขณะที่ร่างกายไม่เอื้ออำนวย หารู้ไหมว่าการฝึกไทเก๊กนั้นจะต้องใช้เวลาบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน จึงจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง และยามเย็นวันนี้เราขอเสนอชมรมไทเก๊กจังหวัดปัตตานี
ค่ะ ฉันชื่อวันเพ็ญแซ่ยิบ เป็นคนจังหวัดระยอง แต่มาอยู่ปัตตานี 40 กว่าปีแล้ว เหมือนเป็นคนปัตตานีนั่นแหละ แรกเลยค่ะ ก่อตั้งเลย ก่อตั้งตั้งแต่ปี 41 7 กรกฎาคม 41 ตอนตั้งครั้งแรก มีสมาชิก ก็เกือบ 100 คน ตอนนี้ก็มี100 กว่าคน
หายใจออก
มาลำได้เลยค่ะ แล้วก็สมัครทีหลัง ก็เดือนละ 20 บาท หรือบางคนไม่มีจ่ายก็ไม่เอา ถ้าเป็นปีก็ปีละ 200โอ้บ่อยค่ะ เขามาเชิญไปบ่อย ล่าสุดนี้ก็จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ ค่ะ ปัตตานีก็เคยจัดค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 45 ก็เชิญมาหลายๆชมรมเยอะมาก ตอนนั้นเยอะมาก คนนะฮะ แหมหลายหลายพันคนนะ ก็ทั่วประเทศค่ะ
สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นกรุงเทพดินแดง
ดินแดงฮะ
คุณพินจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
นราธิวาส40 คนครับครับ40
มาจากเบตง โรงเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนจงขวา นะครับชมรมไทยเก๊ก นะ
ก็ยิ่งใหญ่ครับที่ว่าเป็นระดับชาตินะเป็นครั้งแรกนะแล้วก็พวกเราก็เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเพื่อสุขภาพนะครับทุกคนก็เลยคิดว่าถึงไกลขนาดไหนอยากให้มี การขยายสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ ที่มานี่เราก็ดีใจนะครับแล้วปัตตานีเป็นที่เป็นคนเริ่มต้นเราคิดว่าต้องขอบคุณปัตตานีนะ
เชียงใหม่มาเชียงใหม่เชียงรายแม่สายเหนืออีสานมาหมดแหละ
มีพลัง มีพลังสีฟูทุกครั้งเพิ่มพลังให้กับร่างกายสีฟูสีฟู
กับผมนายเฉลยจันวิไลรัตน์ จันวิไลรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อหลุย ชื่อเล่นชื่อหลุยนะครับ ตำแหน่งก็ผู้ช่วยครูฝึกคนที่สอง
หายใจเข้า หายใจออก
ก็10 กว่าปีแล้วครับ ประมาณ10 ปีประมาณ10 ปีนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ มันก็ดีหลายๆอย่างนะครับมันเกี่ยวกับที่ว่ายืดเส้นยืดสาย มันก็คลายเครียดไปในตัวด้วยนะครับ
หายใจออก
ไทเก๊กนี่เอามาจากของจีนเลยครับ ของจีนหมายความว่ามันต้องผ่านอาจารย์หลินโฮเซินอีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะมา หลายๆท่ากระบวนหลายๆกระบวนท่าก็จะมา
ลมปราณนิ่งใจสงบ
ดัดแปลงให้มันสั้นลงมาเกี่ยวกับพอเป็นเหมาะสมแก่การออกกำลังกายของ
หายใจเข้า หายใจออก
ผู้สูงอายุนะครับ
หายใจเข้า
เล่นไทเก๊กดีที่สุดมันก็ประมาณอายุ
หายใจเข้า
40-50 ปีขึ้นไปนะครับ
หายใจออก
แต่วัยรุ่นก็เล่นได้นะครับ ไทเก๊กของปัตตานี สู้เขาได้สบายมากเลยครับ ไปมาหลายที่แล้วครับเช่นสุราษฎร์ก็ไปนครก็ไปหาดใหญ่ก็ไปนะครับ หลายๆแห่งนะครับ และปีหน้านี้ก็จะไปที่จังหวัดตรังครับ ดีหนึ่งเราก็ได้พบปะเพื่อนฝูง เพื่อนสมาชิกใหม่ๆ จากชมรมต่างๆนะครับ
หายใจเข้า หายใจออก
ก็ผมอยากจะแนะนำว่า ขอเชิญชวนนะครับ ให้ผู้สูงวัย ทุกๆท่านได้มาออกกำลังกายชี่กงหรือว่าไทเก๊กลมปราณ18ท่าของเรานะครับเป็นการดีนะครับเพราะว่ามันเล่นได้ นิ่มนวล อ่อนน้อมอ่อนช้อยนะครับและก็มันจะดีทุกๆสิ่งกับร่างกายเลยครับ
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
ไทเก๊กยังมีความหมายในลักษณะของการเป็นของตรงกันข้ามกัน ที่มารวมกันอยู่เป็นหนึ่งเดียว การทำความเข้าใจในไทเก๊กนี้จึงต้องเริ่มศึกษาตั้งแต่หลักการ หรือเรื่องของสิ่งของที่เป็นตรงกันข้ามกัน เช่น การเดินหน้า การถอยหลัง หมุนซ้าย หมุนขวา การนิ่ง การเคลื่อนไหว ซึ่งมีแหล่งกำเนิดจากท่วงท่าของชี่ที่รวมกันเป็นจำนวนเต็มที่อยู่ในภายใน
เราในชมรมไทเก๊กสมเด็จย่าจังหวัดปัตตานี นะครับ ก่อกำเนิดของเราเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 นะครับโดยที่ผมนี่แหละเป็นคนเชิญอาจารย์หงฮี่แซ่ซิม นะครับตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเชิญมาที่จังหวัดปัตตานีเป็นบุคคลแรก ที่สอนไทเก๊กชี่กง18ท่า ของจังหวัดปัตตานี เริ่มที่มูลนิธิปัตตานีสงเคราะห์ไปแห่งแรก แล้วเราก็มาเล่นกันที่โรงเรียนจงหัว และครั้งที่สองเราก็มาเล่นที่ โรงเรียนเดชะ และที่ภัตตาคารลอนดอนด้วย นะครับ แล้วก็การรำไทเก๊กชี่กง18ท่าเนี่ย เราตั้งหลักอยู่ที่ สวนสมเด็จย่า นะจังหวัดปัตตานีเริ่มแต่ปี 41
仙女种花。
ขณะปัจจุบันสถานการณ์เหตุการณ์ทำให้เรามาเล่นที่โรงเรียนเดชะ และปัจจุบันเรามาเล่นที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดปัตตานี
大雁泼水。
ขณะนี้เรามีสมาชิก ประมาณอยู่90กว่าคน ครับ สำหรับผมเนี่ย ผมไปหลายจังหวัดนะฮะ แล้วก็เป็นวิทยากรพิเศษของกระทรวงสาธารณสุข ที่เชิญผมไปวิทยากรเกี่ยวกับท่ารำของรำไทเก๊ก เชียกง18ท่าเพื่อให้ถูกลักษณะและถูกจังหวะ ถูกท่าทาง ถ้าหากเรารำไทเก๊กที่ถูกท่าทางแล้วเราก็จะทำให้การเคลื่อนไหวนะครับทำให้กล้ามเนื้อเราคลายกล้ามเนื้อยืดเหยียดเส้นเอ็นพวกนี้ได้ดีตามข้อต่างๆเนี่ยก็สามารถทำให้ ข้อร่างกายทุกข้อของเราเนี่ยมีการบริหารทำให้กล้ามเนื้อนี่แข็งแรงขึ้น ครับ สำหรับที่ผมได้รับเชิญไปผมก็ไปที่ถึงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปาง แล้วก็ที่ลพบุรี นะครับ แล้วก็เป็นฝึกสอนอยู่ที่สุราษฎร์ธานี นะครับ แล้วก็ที่พัทลุง นะที่พัทลุงและที่จังหวัดสงขลา ท่านสมพรใช้บางอย่างเป็นตอนนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะฮะ ให้ผมเนี่ย แนะนำ ท่าของที่จังหวัดสงขลาให้เขาได้เข้าใจและปัจจุบันเนี่ยที่จังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีสมาชิก100 กว่าคนเกือบ200 คนนะครับ เป็นการที่เป็นที่นิยมมากเลย นะครับ และที่สำหรับที่ สายบุรีนะฮะ แล้วก็ที่จังหวัดนราธิวาสผมก็เคยไปแนะนำ นะครับ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยผมก็อยากจะให้ทางจังหวัดนะฮะ ทางสาธารณสุขก็ดีนะครับ เล็งเห็นถึงผลประโยชน์ของผู้สูงอายุ นะครับ ว่าถ้าผู้สูงอายุการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ นะครับ ไทเก๊กชี่กงสิบท่าเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ นะครับกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบกับแอโรบิกนะฮะครับผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะเล่นออกกำลังกายอย่างแอโรบิกได้เพราะแอโรบิกนี่เหมาะสมกับพวกวัยหนุ่มสาวหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะ ขอแรงสนับสนุนถ้าจังหวัดนะฮะ เล็งเห็นผลถึงผู้สูงอายุนี่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ผมยินดีครับ ขอประกาศตัวว่าทุกอำเภอ ที่อำเภอที่ผมมีไปอยู่ก็ ที่ อำเภอดำดูนะฮะที่น้ำตกทรายขาว นะครับผมก็เคยไปเป็นวิทยากรให้เขานะครับ แต่เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นะฮะ จึงไม่สามารถไปได้ที่อำเภอ สายบุรีอำเภอปานาเละอำเภอมายอพวกนี้ผมก็เคยไปเป็นวิทยากรให้เขาเขาก็ชอบแต่เกี่ยวกับ งบประมาณมั่งอะไรมั่งหลายอย่างนะฮะทางอำเภอเขา ครับ ถ้าหากว่าเรา ออกกำลังกายแบบไทเก๊กชี่กงทุกวันนะครับ หนึ่งนะครับก็จะทำให้สุขภาพเกี่ยวกับด้าน ของหัวใจแข็งแรงขึ้น นะครับผมนี่นะครับเป็นคนไข้ถึงเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว นะฮะและสองนะครับ ที่กระดูกสันหลังนี่ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น นะฮะแล้วการออกกำลังกายของไทเก๊กชี่โกงเนี่ยก็จะทำให้การกระดูกของเราเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวและก็แข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อในการรองรับกระดูกมีกำลังมากขึ้น นะครับงั้นเกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับอะไรนะฮะของสุขภาพ ขออยากจะให้เชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่าถือว่าท่านไม่ว่างนะฮะ แต่ถ้าว่าท่านมีเวลานะครับ ขอเชิญมาออกกำลังกายกับพวกเราที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดปัตตานี
สุขภาพดีขึ้นค่ะ การปวดข้อเจ็บข้อรู้สึกดีขึ้นมากค่ะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ มันเป็นกีฬาสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ข้อดี อวัยวะภายในดี พลังนะคะเรื่องแล้วก็เราหายใจเข้าปอดดีปอดที่สำคัญคือการหายใจเข้าหายใจออก
คอของเราด้วยเวลาเราเล่นมันจะมีการเอียงคอมั่งอะไรมั่ง แล้วย่อเข่าทำให้หัวเข่าของเราดีถึงจะอายุมากเราก็เรียกว่ายังแข็งแรงพูดง่ายว่าไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วนะ <laughs> 80ก็ไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วถ้าเราเล่นไทเก๊กนี่
7 ปีก็รู้สึกว่าดีขึ้นจากที่ว่าเคยแบบเวลาที่ว่านั่นพี่เป็นภูมิแพ้ พอเวลาที่แบบโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไอ
สดชื่น แล้วการนอนอะไรก็หลับสบายนะ <laughs> อะไร
จ้ะแล้วแต่ว่าพอตั้งแต่มาเล่นไทเก๊กนี้ความรู้สึกว่ามันดีขึ้น
แล้วทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายนะลูกนะเวลาเป็นอะไรเนี่ยหายไปหมด ไม่ว่าจับใจเป็นอะไรแล้วลูกจะดีขึ้นนะคะ
มันไม่ไอ แพ้ควันบุหรี่แพ้ควันรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีปัญหา ถ้าวันไหนที่ว่าหน้าฝนนะเนาะปีนึงเนี่ยจะไอประมาณเป็นเดือนเลย นี่ที่เห็นชัดๆเลยนะ
และวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ยามเย็นคราวหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ